ผู้ชมไปดูที่จังหวัดลำปางนะคะ ในส่วนของมณฑลทหารบกที่ 32 ค่ะ ตอนนี้เตรียมความพร้อมศูนย์คัดกรองผู้ป่วยโควิด -19 นะคะ เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะ พลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ได้ไปตรวจความพร้อมในการจัดศูนย์คัดกรองผู้ป่วยโควิด -19 นะคะ ซึ่งใช้สโมสรนายทหารค่ายสุรศักดิ์มนตรีมณฑลทหารบกที่ 32 อำเภอเมืองจังหวัดลำปางจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามกองทัพบก ศูนย์คัดกรองทัพภาคที่ 3 เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดลำปาง ที่จะใช้เป็นสถานที่คัดกรองผู้ป่วยโควิด -19 ที่เคลื่อนย้ายมาเป็นหมู่คณะ โดยมีบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมสาธิตขั้นตอนการปฏิบัติ ตั้งแต่ผู้ป่วยเข้ามาในพื้นที่ การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ระหว่างดูแลผู้ป่วย โดยมณฑลทหารบกที่ 32 ค่ะ ได้ปรับปรุงพื้นที่สโมสรนายทหารค่ายสุรศักดิ์มนตรี ให้พร้อมเป็นโรงพยาบาลสนาม ก็จะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด จัดทำระบบ Line OA ไว้ติดต่อสื่อสารกับผู้ป่วย มีจุดพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเกิดความเครียด แล้วก็มีแพทย์พยาบาลประจำตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงสารวัตรทหารด้วยคอยช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยค่ะ